สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องฟังไปสบายดีสบายดีิาาดาดมากินโซข้าวจีใหญ่พี่น้องโซข้าวจีใหญ่พี่น้องกินอยู่เพื่อนอยู่ซานคือเก่าในความใหญ่สำหรับหน้าตาไม่อาจเลยพี่น้องนอหน่อใหญ่บึงเอา้ากินอะไรเคืองหนึ่งพี่น้องบิไฮ้านเนี่ยมาซิมากินให้พี่น้องบึงบันเครื่องกินกับกับแม่น,น้ำผึ้งพี่น้อง น้ำผึง้งน้ำผึ้งชดสดนี่แหละพี่น้อยแม่ซีบีเอลข้าจีบีเอลข้าจีลงลงมาจั่งกำน้ำผึง้งพี่น้องจั่งกำน้ำผึง้งมันสิเป็นจนังไรกินเบ่งรสาดาสตดมันพี่น้องหอมหวาน nó nữa Xe chút nhọn lên Nằm hửng xuất xuất Chẳng hăng mà lơi bị nhọn Khui uhm. Xuất nhọn thì nhọn น้ำผึ่งยิดงจับขาวจีเบ้ยบุกเคยเห็นบุกเคยพ่อพี่น้องแซ่บแท้แซ่บ่าชุดหนอนเลยเฮ้ยขนาดคักอันนี้คำใหญ่ๆเลยพี่น้องคำใหญ่ๆเพื่อพี่น้องทุกคนอัเนี่ยซิมนำกัน xếp xếp thế xếp, xếp vào vinh hằng ơi rất nhỏ lưỡi quân nhành khẩu chỉ vinh hằng bừng ให้ประทานได้กินยาฝ้าวี่น้องมากินมากินลองเบิ่งมากินลองเบิ่งความแสบจังสี่จังสี่ความแสบจังสี่เ,สเ,สเลยมาบีงมามามา